No.
ครับ สวัสดีครับนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ฆ่ามันเพื่อเราได้แต้มเยอะ
สำหรับวันนี้นะครับลุงพลก็ได้รับมอบช่อดอกไม้นะครับ ช่อนี้นะครับ ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับ ให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะครับ ขอให้ลุงพลป้าแตนเข้มแข็งนะครับ อดทนนะครับ สู้ๆ ฟ้าหลังฝนจะสวยงาม จะอยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนตลอดไปค่ะ และขอฝากขอเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกๆ ท่านค่ะ รักเสมอนะครับ คุณออกัสนะครับ FC ลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับ แล้วก็โอสตอรี่นะครับ FC โอสตอรี่นะครับ ลุงพลได้รับเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับช่อดอกไม้นะครับสวยๆนะครับ เป็นดอกไม้สดนะครับ สวยงามมากนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับ หลังจากที่เจอเรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริง ๆ นะครับ
ผ่านเลย
ก็ขอนะครับ ขอให้เรื่องต่างๆนะครับ ที่ผ่านมา ก็สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็ทำให้มันเจออะไรที่เรียกว่าอึดอัดนะครับ จะกลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกนะครับ ก็ถ้ามีเหตุการณ์ใดนะครับ ที่ทำให้ FC ไม่สบายใจนะครับ หรือผู้ที่ให้กำลังใจไม่สบายใจนะครับ ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็บางอย่างมันอาจจะต้องฝืนคำพูดนิดนึงนะครับ ก็ยังเป็นความรู้สึกที่ดีๆเสมอนะครับ ก็สำหรับลุงพลเองนะครับ ก็ยังเป็นลุงพลคนเดิมนะครับ ที่ยังมีความหวังดีนะครับ ต่อทุกท่านเสมอนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ มันตอนนี้มันคือพูดอะไรไปก็เหมือนกับ ก็ขอให้วันนั้นมาถึงก่อนนะครับ แล้วทุกท่านจะเข้าใจนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ